สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ เราอยู่กันกับอ่า <laughs> map ของเราอีกแล้วนะ วันนี้เราจะมาทำ map ต่อครับทุกคนครับ ตอนนี้สร้างได้ขนาดนี้แล้วนะครับ เออเดี๋ยวรวบรวมเพื่อนๆมานะ น้องมุกมาทางนี้หน่อย น้องมุกมาทางนี้หน่อย มาก็ดีแล้ว น้องมุกเห็นอ่าอุโมงค์ตรงนี้ไหมนี่พี่จะทำอุโมงค์แล้วก็ขับรถลอดตรงนี้อะนะ เออ แต่ว่ามันทำได้แต่ตรงทางตรงตรงเหลือตรงทางโค้งอะมันยังยังไม่ได้ใส่ เห็นไหมแล้วมันจะไปสุดตรงนู้นอะที่มันมีอุโมงค์อยู่ปลายด้านนู้นอะเออ สามารถทำได้ปะให้มันแบบประมาณแบบเนี้ยอ๋อฝนตกเหรอฝนตกเล่นไม่ได้เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พิมพ์แล้วกัน เออสวัสดีครับ จอนจิ โอเค งั้นตรงนี้ให้มุกทำนะ เห็นไหมมันจะมีปลายอุโมงค์อยู่ฝั่งนู้นอะเออ เดี๋ยวทุกคนทำไปก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลืมซักผ้า เดี๋ยวพี่ไปซักผ้าแป๊บหนึ่งเออ ตอนนี้พี่อยากได้อุโมงค์ อยากได้อุโมงค์ก่อนแล้วเราจะได้แปะดินข้างบนแล้วจะได้ทำเป็นภูเขานะ เราจะได้ทำทางต่อให้ให้จบ ถ้าสมมุติทางมันจบแล้ว อย่างน้อยอย่างอื่นเราก็ค่อยมาตกแต่งเราจะได้ใส่หมู่บ้านใส่อะไรลงไปได้ ตอนนี้ทางมันยังไม่เสร็จ โอเคเนาะทุกคนนะ เดี๋ยวพี่มาจ้าโอเค พี่จะแปะดินแล้วนะ พี่จะไล่แปะดินแล้วนะ มันเหมือนเป็นเอาลูกชิ้นมาวางนะทุกคนนะ เออ เอาวางวางไปก่อน ปัญหาคือด้านในของเราครับ ที่มันเป็นอ่าไอ้นี่อยู่อะไม่รู้จอนจิน่าจะทำไปถึงตรงนั้นแล้วนะ อ่ะให้ตรงบริเวณแบบนี้ครับ ให้มันกลายเป็นภูเขาอะนะ ภูเขาไงภูเขา อุโมงค์ลอดภูเขาอะมันดูไม่เหมือนเลยอะ <laughs> ตอนนี้ตอนนี้จอนจิโดนสัตว์ประหลาดก้อนดินคุกคามอยู่ข้างใน มันดินเยอะ โอ้โห ดินเยอะขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห แล้วเวลาตอนทุบออกจะทุบยังไงวะเนี่ย <laughs> เหมือนก้อนเออโธ่ตอนนี้พี่อยากได้คนที่มีฝีมือมากที่สุดในนี้เข้าไปอ่าลบก้อนอึที่มันล้ำเข้าไปในอุโมงค์อ่ะ <laughs> นี่คือก้อนอึยักษ์ ใครพอจะมีความสามารถพอกู้คืนอุโมงค์ได้ไหม กระตุกเพราะพี่กำลังใส่ก้อนอึอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ขอเติมก้อนอึแป๊บหนึ่งนะทุกคนนะ เออ เดี๋ยวถ้าเติมก้อนอึเสร็จมันน่าจะดีขึ้น เฮ้ยแมปไม่โหลดวะทุกคน ทำไมแมปพี่ไม่โหลดวะ อ่ะหยุดละหยุดละหยุดละพอละ โอเค พอละพอละ ไหวไหมทุกคนไหวไหมต้องรีไหม ให้รีไหม บล็อกมันเยอะไปใช่ไหม โอเค งั้นตอนนี้พี่ต้องการอ่าฝีมือดีนะ คนฝีมือดีมาช่วยพี่ อ่าขุดก้อนอึ ออกจากอ่าอุโมงค์หน่อย ตอนนี้พี่กำลังขุดก้อนอึออกจากอุโมงค์ อุโมงค์โบเลยอะ บางจุดอุโมงค์โบเลย เออ มันไม่ทีแรกพี่นึกว่ามันจะไม่กินทะลุเข้ามา มันกินทะลุเข้ามาเราก็ไม่รู้ทำไง ใส่ไปแล้ว เอ้ยทุกคนพี่มีข่าวดีจะบอกว่ะ แม่พี่ใช้พี่ไปซื้อ อ่า น้ำแข็งอะ อ่า ทุกคนคิดว่าพี่ควรจะรีห้องก่อนที่พี่จะไปหรือว่าทุกคนคิดว่าไม่ต้อง ให้เปิดทิ้งไว้อย่างนี้ได้เลย ไม่ต้องรีใช่ไหมไม่ต้องรีนะ งั้นเดี๋ยวพี่มานะทุกคนเคลียร์อึไปก่อนนะ เออ เดี๋ยวพี่มาแป๊บเดียว ฮัลโหลฮัลโหลยังอยู่กันไหมเนี่ย โอ้โห ทำไม ทำไมพี่โดนขังอยู่ในมิติลี้ลับอยู่ตรงนี้เนี่ย เป็นยังไงบ้าง อุโมงค์สุดยอด ว้าว โอ้โหนี่ ขุดก้อนอึออกจากอุโมงค์จนเกือบเสร็จแล้วเหรอ สุดยอดเลย มาช่วยแก้หน่อย นี่ไง นี่ไง ดูพื้นมันจะมีขอบขาวๆอยู่ เอ้ยชินอยากทำทางลัดนะ พี่แนะนำให้ชินไปทำตรงโซนไอ้นี่ดีกว่า โซนป่า โซนป่า เออ ไอ้ก่อนก่อนที่จะเข้าอุโมงค์อ่ะ พี่อยากให้ทำเป็นป่าแดงอ่ะ แล้วก็ ให้มันมีแบบทางแบบไต่ขึ้นข้างบนบ้าง ลงข้างล่างบ้างอะไรเงี้ย แล้วแต่ใครจะเลือกไปอะไรเงี้ย <laughs> เออ ชินกลับมาถึงบ้านแล้วเหรอ ตกลงมากลับบ้านยังไงเนี่ย วินมอไซค์เหรอ แล้วไม่เปียกเหรอ <laughs> แล้วอาบน้ำหรือยังเนี่ย อ๋อ นึกว่ายังไม่อาบ เออ โดนฝนยังไง เออ ใกล้จะหมดแล้วตอนเนี้ย ใช่ไหมเหลือแค่ที่เราเห็นนิดๆหน่อยๆ นี่ครับทุกคนครับ อัศจรรย์ของน้องวินเวส มีหลายสีด้วยว่ะแม่งดูน่ารักจังเลย ทีมสีชมพู ทีมสีม่วง ทีมสีแดง และก็ทีมสีฟ้า โอ้โห นี่แบ่งกันเป็นกองเชียร์ เอาละครับทุกคนครับ เราถึงจุดที่อันตรายของเรามาแล้วนะ คือการเกลี่ยก้อนอึนะทุกคนนะ ใช้เบอร์สี่ของแปรงนะครับ มาครับ ผมจะทำสิ่งที่อันตรายอีกแล้วนะทุกคนนะ อ่า ถ้าแหลกบอกเลยนะทุกคนนะ นี่ครับ เกลี่ยมันเข้าไปหากันครับ จากที่มันเป็นก้อนเหมือนก้อนดังโงะก้อนลูกชิ้นก้อนอึโง่ๆนะทุกคนนะ เราจะทำให้มันดูกลมกลืนกันนะ โดยการใช้เบอร์สี่ครับของแปรงแล้วก็ เร่งไปครับ เห็นไหมมันก็จะละลายเข้าไปหากันนะทุกคนนะ นี่ครับเราค่อยๆเกลี่ยไปแบบนี้นะไอ้ภูเขานี่มันก็จะค่อยๆกลายเป็นอ่าเป็นภูเขาขึ้นมานะทุกคนนะ ละลายไปให้มันเข้ากันแบบนี้ครับ เฮ้ยพี่ทำโดนข้างล่างหรือเปล่าวะ ข้างในอุโมงค์ปกตินะข้างในอุโมงค์ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหม ระวังว่าแปรงมันทะลุเข้ามาแล้วก็มาทำข้างในเจ๊งนะทุกคนนะเข้ามาดูก่อนครับโอเค ข้างในปกตินะ นี่ครับดูครับทุกคน ผลงานของน้องเฮมินี่นี่ไม่เคยทำให้ผิดหวังนะผมบอกเลยนะ จากที่เราทำทีแรก เหมือนเหมือนอุโมงค์โง่ๆตอนนี้โคตรสวยเลยครับ แล้วนี่ก็ของน้องวินเวสนะทุกคนนะ เดี๋ยวเราขยายมันก่อนครับ อ่ะจากตรงนี้นะครับ ขอทีมละสี่ชั้น ดูว่าได้ขนาดไหนหนึ่งสองสาม และสี่มันติดอย่างอื่นมาด้วย เอาชั้นเดียวก่อน แล้วน้องเฮมินี่นี่ยังไม่หิวข้าวเลยเนี่ยคนอื่นเขาไปกินข้าวกันหมดละ เหลือแต่เราแล้วเนี่ยที่ยังไม่ได้กินข้าว แต่ว่าพี่มีของกินแล้วพี่มีของกินรออยู่ตรงข้างหน้าละ อ๋อกินแล้วโอเคครับ อ่ะนี่คืออัศจรรย์ของน้องวินเวสนะแต่ว่าเราขยายนะครับให้มันกว้างใหญ่ไพศาลขึ้นนะทุกคนนะ โอเคใช้ได้นะใช้ได้ กว้างดีครับกว้างดีแต่ยังไม่พอนะ ยังกว้างได้กว่านี้อีกครับต้องทำใหญ่กว่านี้อีกมันยังดูเล็กไปนิดนึงแต่ว่ามันสวยงามมากนะ สี่แถวที่ยังเล็กไปเหรอเนี่ย อ่ะขอบคุณทุกคนที่ตามรับชมนะครับวันนี้นะครับ เราก็ คืบหน้ามาเยอะนะคืบหน้ามาเยอะครับทุกคนครับแล้วก็ถนนเราก็เหมือนจะพร้อมแล้วเดี๋ยวเราต้องเกลี่ยภูเขาทำภูเขา ให้สวยๆแล้วก็ สร้างหมู่บ้านไว้ข้างบนภูเขาแล้วทุกคนนะ ตอนนี้เราอุโมงค์เราได้อุโมงค์แล้วนะครับซึ่งน้องเฮมินี่กำลังทำต่อเติมอยู่นะทุกคนนะเนี่ยดูให้ดูครับ เนี่ยจุดขายของเราเลยนะนี่คือจุดขายของเราเลยครับ อุโมงค์น้องเฮมินี่นะโอ้โหหรูเลิศอลังการนะครับ โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับทุกคนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ จะเอาตรงนี้เป็นอันนี้เลยครับทุกคนครับ เออเป็นหน้าปกคลิปเลยอ่ะสวยงามมาก